สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมก็ยินดีเอ่อต้อนรับนะครับมาพบกันเช่นเคยนะแล้ววันนี้มีชุดแนวทางนะครับผมแล้วก็เป็นชุดเอ่อสองตัวนะครับสองตัว ที่จับคู่แล้วมันเข้านะครับผมนะสถิตินะครับผมนะผม เอ่อสถิติเนี่ยผมทำมาให้อยู่ที่ตามนี้เลยนะทุกคนแปดงวดนะครับแปดงวดนะแต่มันจะมีหลุดด้วยนะมันมีหลุดแต่มันก็เดินค่อนข้างดีนะครับถ้าจับคู่กันแล้วอะทั้งหมดมันจะมีอยู่ที่เก้าชุดนะครับ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันสำหรับวิธีการคำนวณนะครับอันนี้มันเป็นสูตรเก่านะที่มันมันที่มันเดินดีๆแหละนะครับแล้วทีนี้ผมก็เอามาจับมาแปลงให้นะ เออจับมาแปลงให้นะครับผมว่าแบบนี้มันก็เข้าดีเหมือนกันนะ ถ้าจับอ่ะมันจะได้อยู่ที่เก้าชุดยังไงก็ลองเอาไปตัดดูแล้วกันนะครับตรงนี้ อุ้ย ลองเอาไปตัดดูนะ เราจะใช้นะครับเราจะใช้เนี่ยตรงนี้นะครับเป็นที่บวกเก้านะครับบวกเก้าตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็นที่บวกหนึ่งและบวกสองนะครับจากนั้นตรงนี้เราก็จะใช้บวกเก้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็บวกหนึ่งและบวกสองนะฮะ อ่ะแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้เรา <coughs> เราจะใช้เป็นที่หกนะครับ หกบวกด้วยเก้านะและนำมาบวกเก้าอีกหนึ่งครั้งนะครับหกบวกเก้าบวกเก้า เก้าบวกเก้าเนี่ยได้เป็นแปดนะฮะแปดบวกด้วยหกนะฮะก็จะได้เป็นสี่นะ แปดบวกหกได้เป็นสี่นะครับสี่ตรงนี้บวกหนึ่งนะครับก็จะได้เป็นที่ห้านะห้าตรงนี้บวกสองนะก็จะเท่ากับเจ็ดนะฮะ ถัดมาชุดนี้เราจะใช้เป็นที่เลขหกนะครับผม หกบวกด้วยศูนย์นะฮะบวกด้วยเก้าและนำมาบวกเก้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะได้เป็นตัวเลขสามตัวมานะอันนี้ผมเพิ่มให้เป็นเลขสามตัวนะแต่มันจับเข้าค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ก็เราใช้เป็นเก้าบวกเก้าเนี่ยได้เป็นแปดเนาะแปดบวกด้วยหกนะฮะ เอ่อแปดบวกด้วยหก ก็จะได้เป็นสี่นะตรงนี้สี่ตรงนี้บวกหนึ่งนะฮะก็จะได้เท่ากับห้านะ ห้าตรงนี้นะครับบวกด้วยสองนะจะเท่ากับเจ็ด <coughs> นะครับตามนี้เลยสำหรับตัวเลขวันนี้ไม่ได้เป็นเลขเดียวกันเลยนะฮะ <coughs> จับคู่เข้าอยู่นะตรงนี้ถัดมาชุดนี้นะครับชุดนี้เราจะใช้นะเป็นที่สี่นะ บวกนะครับบวกด้วยเก้านะครับและนำมาบวกเก้านะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับเก้าบวกเก้านะครับได้เป็นแปดนะแปดบวกด้วยสี่เนี่ยเอ่อแปดบวกสี่เนี่ยจะได้เท่ากับสองนะครับสองตรงนี้นะครับผมสองบวกหนึ่งนะครับได้เป็นสาม สามบวกสองได้เป็นห้านะครับ ถัดมาชุดนี้เราใช้เป็นที่เลขสี่นะครับบวกด้วยสี่นะ และนำมาบวกเก้าและนำมาบวกเก้านะครับ เอ่อสี่บวกสี่เนี่ยได้เป็นแปดนะแปดแล้วก็เก้าบวกเก้าก็ได้เป็นแปดเช่นเดียวกันนะแปด แปดได้เป็นสิบหกนะครับ หกบวกหนึ่งได้เป็นเจ็ดนะเจ็ดบวกสองนะเจ็ด แปด เก้านะครับ <coughs> เป็นเลขตามนี้เลย ถัดมาชุดนี้เราจะใช้เป็นที่เลขสามนะครับ บวกด้วยสามและบวกเก้านะครับ สามบวกสามบวกเก้านะครับผมนะได้ผลลัพธ์มา สามบวกสามได้เป็นหกนะครับหกบวกเก้าได้เป็นห้านะ ห้าตรงนี้บวกหนึ่งนะครับได้เป็นหกแล้วก็หกบวกสองเอ่อหก เจ็ด แปดนะครับ ถัดมาชุดนี้เราจะใช้เป็นที่เลขสามนะครับบวกด้วยเอ่อเก้านะครับและนำมาบวกสามและนำมาบวกเก้านะครับเป็นคงที่อีกหนึ่งครั้งเก้าบวกเก้าเนี่ยได้เป็นแปดนะแล้วก็หกบวกไอ้สามบวกสามเนี่ยได้เป็นหก แปดบวกหกนะครับแปดบวกหกเนี่ยได้เป็นสี่นะฮะ สี่ตรงนี้บวกหนึ่งนะครับจะได้เป็นห้าแล้วก็ห้าบวกด้วยสองได้เป็นเจ็ดนะครับ แบบนี้เลยนะอาจจะดูงงๆกันนิดนึงนะเดี๋ยวบวกเสร็จเดี๋ยวจะเข้าใจนะครับ <coughs> เอ่อถัดมานะครับถัดมาตรงนี้เราจะใช้เป็นที่เจ็ดนะ บวกด้วยสามนะ แล้วก็บวกด้วยเก้านะเป็นคงที่นะ เจ็ดบวกเอ่อเจ็ดบวกด้วยสามเนี่ยได้เป็นศูนย์เนาะแล้วก็ศูนย์บวกเก้าได้เท่ากับเก้านะครับเก้าตรงนี้บวกหนึ่งได้เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้เท่ากับสองนะครับ ถัดมาชุดนี้เราใช้เป็นที่เลขเจ็ดนะครับผมนะบวกด้วยสามนะและบวกสามจากนั้นบวกเก้านะเป็นคงที่อีกหนึ่งครั้ง สามบวกสาม สามบวกเจ็ดเนี่ยได้เป็นศูนย์เนาะแล้วก็สู่ไอ้เก้า เก้าบวกสามเนี่ยได้เป็นสองนะผลลัพธ์ที่ได้ สองตรงนี้บวกหนึ่งได้เป็นสามแล้วก็สามบวกด้วยสองนะจะได้เท่ากับห้านะ แบบนี้เลยถัดมาชุดนี้เราจะใช้เป็นที่เลขสามนะครับบวกด้วยหนึ่งนะ และนำมาบวกเก้านะครับ สามบวกหนึ่งบวกเก้าอันนี้ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นสามนะฮะสามตรงนี้เอ่อสามตรงนี้บวกหนึ่งได้เป็นสี่แล้วก็สี่บวกสองนะฮะ เป็นหก ถัดมาชุดนี้เราใช้เป็นที่เลขสามนะครับบวกด้วยแปดนะบวกด้วยหนึ่งและบวกด้วยเก้านะครับเก้าบวกหนึ่งได้เป็นศูนย์เอ่อสามบวกแปดเนี่ยก็จะเท่ากับหนึ่งนะผลลัพธ์ที่ได้ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะฮะสองบวกสองเท่ากับสี่นะครับผม ถัดมาชุดนี้เราใช้เป็นที่เลขเก้านะครับบวกด้วยสี่นะฮะและนำมาบวกเก้านะเป็นคงที่เก้าบวกเก้านะครับได้เป็นแปดนะแปดบวกด้วยสี่นะครับได้เป็นสอง เอ่อแปดบวกสี่ได้เป็นสองนะครับสองตรงนี้บวกหนึ่งได้เป็นสามแล้วก็สามบวกสองได้เป็นห้านะครับ ถัดมาชุดนี้เราใช้เป็นที่เลขเก้านะครับบวกด้วยสี่นะและบวกสี่ จากนั้นบวกด้วยเก้านะเป็นอีกเอออีก <laughs> อีกหนึ่งครั้งเก้าบวกเก้าเนี่ยได้เป็นแปดเนาะสี่บวกสี่ก็บวกบวกกันก็ได้เป็นแปดนะฮะแปดบวกแปดนั้นได้เป็นสิบหกนะ หกบวกหนึ่งนะฮะได้เป็นเจ็ดแล้วก็เจ็ดบวกด้วยสองนะครับเจ็ด แปด เก้าอ่า ถัดมาชุดนี้นะครับเราใช้เป็นที่เลขศูนย์นะฮะบวกด้วยหกนะครับแล้วก็นำมาบวกเก้าอีกหนึ่งครั้ง หกบวกเก้าเนี่ยได้เป็นห้านะ ห้าตรงนี้บวกหนึ่งนะครับได้เป็นหกแล้วก็หกบวกสองนะฮะ หก เจ็ด แปดนะครับผมนะถัดมาชุดนี้เราใช้เป็นที่เลขศูนย์นะครับผมบวกด้วยแปดนะบวกด้วยหกนะครับแล้วก็นำมาบวกเก้านะอีกหนึ่งครั้งนะครับ เอ่อ เก้าบวก สักครู่นะหกบวกเก้าเนี่ยได้เป็นห้าเนาะห้าบวกด้วยแปดเนี่ยก็ ห้าบวกด้วยแปดเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นสามนะครับเอาสักครู่นะ สามบวกหนึ่งนะครับผมนะจะได้เท่ากับเอ่อ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่นะแล้วก็สี่ บวกด้วยสองเนี่ยจะเท่ากับ หกนะครับผมอ่ะแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลขที่เข้ากันนะครับสำหรับงวดแรกนะครับผม สำหรับงวดแรกเนี่ยมันจะเข้าเป็นที่สี่เจ็ดนะครับถ้าจับคู่กันแบบนี้นะครับ จับคู่เนี่ยนะครับสี่เจ็ดเนี่ยเข้านะครับผม สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนี่ยนะครับ เนี่ยจับคู่เข้าสี่เจ็ด นะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะฮะที่เข้าไปเนี่ยอันนี้เข้าชุดเดียวนะเดี๋ยวมาดูกันก่อน แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาชุดที่สองนะครับชุดที่สองเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสามนะครับเก้าสามเนี่ยจะจับคู่เข้าแบบนี้นะครับ เก้าสามสามเก้านะครับผมนะที่เข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับจะได้เป็นที่แปดเจ็ดนะตรงนี้ แปดเจ็ดนะชุดนี้ที่เข้าไปนะครับนี่แปดเจ็ด นะแปดเจ็ดที่เข้าไปนะครับผม ถัดมาชุดนี้นะครับชุดนี้เนี่ยเอ่อ จะได้เป็นที่ สามห้านะครับสามห้าเนี่ยมันจับแบบนี้เข้าอยู่นะทุกคนนะครับจับแบบนี้เข้าอยู่นะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเราจับแบบไอ้อะไรนะ ถ้าเราจับแบบชนเนี่ยมันจะได้อยู่ที่เก้าชุดมันไม่เข้าแต่มันจะจับเข้าแบบนี้นะเป็นชุดเดียวนะครับเป็นที่สามห้านะถัดมาชุดนี้นะครับชุดนี้จะเข้าเป็นที่อะไรเอ่ยสี่สี่นะครับอันนี้มันจับคู่เข้าอยู่นะสี่สี่ อืมสี่สี่สักครู่นะครับ สี่สี่ใช่ไหม อันนี้เข้าที่สี่สี่นะเข้าเป็นบนนะครับถัดมาชุดนี้นะชุดนี้เนี่ยเข้าไหม สี่สี่ เอ่อ ถัดมาชุดนี้เข้าที่อะไรเอ่ยแปดหกแปดหกอันนี้ไม่เข้านะงวดนี้ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยนะอันนี้ ไม่เข้าเลยนะครับเพราะมันมีเอ่อแปดกับหกแล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะแต่อันเนี้ยมันมีแค่หกอย่างเดียวนะครับศูนย์ไม่มี นะ แปดไม่มีนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมนะหกหนึ่งนะหกหนึ่งเนี่ยนะทุกคนอันนี้มันมันไปเข้าที่สี่สามนะครับมันไปเข้าชุดนี้ นะสี่สามเนี่ยนะครับ สี่สามสถิติก็ประมาณนี้นะครับผมนะแต่ถ้าให้เลือกนะครับให้เลือกอะว่าจะจับคู่ยังไงอะเดี๋ยวผมจับคู่ให้นะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับเอาไว้ไปไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับจับคู่นะฮะงวดนี้เอาสักครู่นะ งวดนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะว่าจะมีเลขชนหรือเปล่านะถ้ามีเลขชนเนี่ยก็จะจับคู่ค่อนข้างได้ง่ายเลยนะครับ สำหรับตรงนี้เราจะใช้ไปที่เลขสามนะครับผมนะบวกด้วยหนึ่งนะ แล้วก็นำมาบวกเก้านับอีกหนึ่งครั้ง หนึ่งบวกเก้าเนี่ยได้เป็นศูนย์นะศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะครับ สามตรงนี้บวกหนึ่งนะครับเท่ากับสี่แล้วก็สี่บวกสองนะจะเท่ากับหกนะครับผม ถัดมาชุดนี้เราจะใช้ไปที่เลขสามนะฮะบวกด้วยหกนะฮะและบวกด้วยหนึ่งจากนั้นบวกด้วยเก้านะครับอีกหนึ่งครั้ง <coughs> หนึ่งบวกเก้าเนี่ยได้เป็นศูนย์นะครับผมนะศูนย์แล้วก็สามบวกหกเนี่ยได้เป็นเก้านะครับเก้าตรงนี้บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แล้วก็ศูนย์บวกด้วยสองนะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะได้เท่ากับเอ่อสองนะครับโอ้งวดนี้เลขมันไม่ชนกันเลย แต่ถ้ามีเลขคู่เลขไอ้เลขเลขเด่นนะนะเลขเด่นที่จะจับให้อ่ะอย่างเงี้ยมันมาบ่อยนะครับก็ไอ้สามเก้าเนี่ยนะครับแล้วก็สามเอ่อศูนย์ <coughs> สี่เก้านะครับสี่ศูนย์นะแล้วก็สี่สองนะครับเอ่อถัดมาเป็นที่หกนะครับ เก้าหกศูนย์นะแล้วก็หกสอง นะ <coughs> อันเนี้ย ชุดที่มันจับคู่แบบเนี้ยมันจะเข้าบ่อยนะครับผมนะเป็นชุดเด่นแล้วกันนะฮะเป็นชุดเด่นก็จะมีอยู่ที่เก้าชุดเนี่ยนะครับ ชุดเด่นที่เก้าชุดนะ ลองหาตัวอื่นมาเทียบชนดูนะทุกคน เนี่ยเป็นชุดเด่นส่วนชุดรองนะครับชุดรองที่มันจับคู่เข้าเนี่ยทุกคน ทุกรองชุดรองที่มันจับคู่เข้าเนี่ยถ้าชุดรองที่มันจับคู่เข้าเดี๋ยวสักครู่นะผมดูให้ก่อน ชุดรองที่มันจับคู่เข้าก็จะมีแค่สองงวดนะครับสองงวดเนี่ยถ้าจับคู่ชุดรองนะมันจะได้เป็นประมาณนี้นะครับเป็นสามนะครับ สามสี่นะครับแล้วก็เอ่อสามหกนะครับผมสามสี่สามหก แล้วก็สี่หกนะครับ อันนี้จะได้เป็นที่เก้าศูนย์นะครับผมนะ เก้าสองแล้วก็ศูนย์สองนะครับชุดรองเนี่ยมันจะมีอยู่ที่ เอ่อประมาณนี้นะครับชุดรอง อันนี้เป็นรองนะครับ อันนี้เป็นเด่นนะ ก็ชุดเด่นเนี่ยมันจะมีอยู่ที่เก้าชุดนะครับก็ดูจากสถิติเอาแล้วกันนะครับที่เดินนะฮะจากสถิติอยู่ที่แปดงวดนะครับหลุดไปแค่งวดเดียวนะฮะอันนี้เป็นชุดรองที่มันเดินชุดรองเนี่ยเดินอยู่สองงวดนะครับผมนะเดินอยู่สองงวดแบบนี้แบบนี้นะส่วนชุดเด่นเนี่ยเดินค่อนข้างหลายงวดนะครับลอง capture เอาเป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมนะทับศูนย์หนึ่งนะ หกแปดนะครับอ่า โอเคนะครับผมนะประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ทำไว้เป็นอันนี้อีกอีกชุดหนึ่งแล้วกันนะทุกคน อันนี้อันนี้เป็นชุดเด่นสองตัวนะครับเผื่อใครที่จะจับไปพิจารณากันนะครับผม สำหรับชุดเด่นชุดนี้นะครับผมนะจะจะจะมีอยู่ที่สองตัวนะครับมีที่สองตัวแต่งวดที่แล้วหลุดเนาะสถิติอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับสถิติอยู่ที่หนึ่ง สองเอ่อเดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดงวดที่แปดเนี่ยหลุดนะครับเดี๋ยวมาดูงวดที่เก้ากันนะฮะว่ามันจะได้เลขอะไรนะมันจะเดินต่อหรือเปล่านะ เอ่อสำหรับงวดนี้นะครับเลขอ่ะก็จะได้เป็นสาม หกนะครับหก หนึ่งเนาะ แล้วก็สี่ สามนะครับสาม หก หนึ่งและสี่ สามนะฮะ สำหรับงวดนี้เนี่ยหลุดนะครับไม่เข้านะสำหรับงวดประจำวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับ ก็ <coughs> วิธีการคำนวณนะครับ เราจะใช้เป็นชุดแบบนี้นะครับ บวกด้วยห้านะ จากนั้นบวกด้วยสามนะครับผมนะได้ผลลัพธ์มา เอ่อหกนะครับ บวกด้วยหนึ่งนะ และนำมาบวกห้าหนึ่งครั้งนะครับ ห้าบวกด้วยหกเนี่ยได้เป็นหนึ่งเนาะหนึ่งบวกหนึ่งนะครับได้เป็นสอง สองตรงนี้นะครับผมสองตรงนี้บวกด้วยสามนะฮะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นห้านะครับ ก็จะได้เป็นที่สองกับห้านะสองกับห้ามันก็จะมีเลขชนเป็นที่เลขสองนะครับ เป็นเป็นชนที่เลขนี้ นี่เป็นชนที่เลขสองนี่นะครับ กับที่สูตรที่เราทำให้เมื่อกี้นี้นะ เป็นชนที่เลขสองนะครับ อ่ะลองจับไว้พิจารณากันแล้วกันนะครับสำหรับงวดประจำวันที่เอ่อยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบสี่นะครับ ทับศูนย์หนึ่งนะ อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ยังไงแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าสำหรับที่นี้ต้องขอตัวนะลาไปก่อนนะ สวัสดีทุกท่านนะครับผม